โปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หมื่นสองพัน FIFA Point ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคน อย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ easportsfifa ยี่สิบสี่ ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปแล้วกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแห้งไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับพวกผมซีลอตและ FIFA 23 นะครับ วันนี้เที่ยงคืนเวลาเอ่อวันที่หนึ่งสิงหานะครับหนึ่งกันยาครับไม่ใช่หนึ่งสิงหาโอ้ยอ่ะก็มาเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของอัปเดตวันศุกร์เนี่ยมักจะมีอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็แจก อี เอ็กซ์ พี Boost ให้ทุกคนเลยนะครับ ให้เก็บเลเวลได้เร็วขึ้น รับซองเร็วขึ้น และมีนักเตะบนหน้าจอเข้ามาเราจะเห็นว่ามีมาโก้ อานาโตวิช อเล็กซิส ซานเชส นะครับ เมสัน เมาส์ ดีแคนไลท์ แล้วก็เทียรี่ อองลี ที่เป็นปกฟีฟ่านั่นเองฮะก็เดี๋ยวไปดูข้างในครับ อ้าว แล้วก็มีการแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่า แปลให้ฟังเลยก็แล้วกันนะ เขาบอกว่าซีซั่นเก้านะ pre-season มาแล้วนะครับ ซีซั่นเก้าเนี่ยก็เรียกว่าเออจะสั้นหน่อยนะครับ จะสั้นหน่อย ซีซั่นเก้าเนี่ยก็มีเรื่องของ pre-season ด้วย เอาละทีนี้ pre-season นี่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่ามันจะสั้นแน่แค่เพียงสาม week เท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะทำแคมเปญคู่ไปกับ pre-season ซึ่งคุณเนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี week ต่อ week รวมถึงเอ่อ challenge นะครับ objective ต่างๆ ในระหว่างซีซั่นเนี่ยได้รับรางวัลไปนะครับ refresh ตลอดทุก week นะครับ ทุกวันนะแน่นอนว่าคุณก็ได้รับของรางวัลมากมายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตอธิบายนะว่า pre-season นั้นคืออะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจะแปลให้ฟังนะครับ ก็ผมไม่ได้ไลฟ์ยาว เพราะว่าทุกคนที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังเนี่ย จะได้กระชับฉับไวแล้วก็เข้าใจได้เร็วนะครับ ถ้าหากว่ามาเปิดเปิดไลฟ์ผมทิ้งไว้ ไม่ว่าจะทันดูสด หรือว่าไม่ทันดูสดก็ตามนะครับ ถ้าใครทันดูสดก็จะมีแชทขึ้นบนหน้าจอนั่นแหละ เอาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ อ่ะ แปลต่อนะครับ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Pre-Season นะครับ เราเนี่ยทำการเปิดโอกาสนะครับ ให้คุณเนี่ยเตรียมพร้อมในการเล่น Ultimate Team ภาคหน้านั่นเอง นะมันก็เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วเหมือนภาคก่อนๆนะนะ ถามว่ามันทำยังไงนะครับ Pre-Season นะคุณจะสามารถ รับ รางวัลส่งของไปได้นั่นเองใน เอส บี ซี ใน Objective นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็ค ในส่วนของของใช้สอยต่างๆ พวกสัญญงสัญญานะครับ รวมถึงผู้เล่นตัวยืมนะครับ โดยเราเนี่ยก็ทำการ Pre-Season Campaign เนี่ยจะเริ่มในวันศุกร์ที่หนึ่งนี้เลยนะครับ ซึ่ง ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ อ่า นะก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ เพื่อจะรู้ ในส่วนของ detail ต่างๆนะครับ ก็สแกนเลยฮะ มือถือขึ้นมาสแกนนะ ผมก็มาเปิดดูเป็นเพื่อนทุกคนนะครับ ซึ่ง เวลาที่สแกนเสร็จเนี่ยนะ มันก็จะเข้าไปที่เว็บของ อี เอ นะครับ อืม ก็จะมีบอกต่างๆนะ บอกต่างๆว่ามันให้อะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่ามันก็จะมี best of นะ ก็คือ นักเตะจะกลับเข้ามาอยู่ในแพ็คเรื่อยๆนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเปิดหาไม่ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้นะครับ นี่ เลื่อนลงมาตรง carry over reward ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาเนี่ย มันจะมีบอกว่า week หนึ่งเนี่ยจะได้อะไรบ้าง อันนี้คือของที่จะส่งไปภาคหน้านะ เช่น สามแร่โก ผู้เล่นซีเรียล้วน บุนเดสล้วน ลีกเอิงล้วน พรีเมียร์ลีกล้วน อะไรแบบนี้ ส่งไปให้ทุกคนเปิดลุ้นตัวที่อยากจะเล่นตอนภาคหน้านั่นเองนะ ก็ดีมากๆนะครับ ซึ่งมีอีกเยอะแยะเลยครับ ตลอด สาม สัปดาห์ ไอ้ที่ตึงสุดๆเนี่ย คือ แปดสิบสามคูณห้า ครับ มันมีซองแจกที่ดีมากๆ ต่างจากภาคที่แล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ กล้องโฟกัสไหมครับ นี่ครับ มัน drop แปดสิบสามคูณห้า แล้วก็ แปดสิบสี่คูณสาม ส่งไปภาคหน้า อันนี้แหละ อันเนี้ยของดีนะ นะครับ ของดีนะ ถ้าหากว่าทำถึงนะครับ วีคที่สามนะทุกคน ส่งไปภาคหน้า อันนี้คือแม่ แปดสิบสองคูณสิบ อีก โอ้โห เอารู้แค่นี้ก็พอครับ ผมเก็บโทรศัพท์ละ อ่ะ ไปดูกันครับ เอ้า ยังมีต่ออีกนะครับ โอ้โห วันนี้มีเนื้อหาสารจาก อี เอ เยอะเลยนะครับ Welcome to Pre-Season นะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาจะมาโชว์ให้ดูว่ารางวัลมีอะไรบ้างใช่ไหม เขาบอกว่า เวลาที่ทุกคนได้รับรางวัลที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย หรือกำลังจะพาไปดูเนี่ย รางวัลเนี่ยจะถูกส่งให้ในช่วงของวันที่ สิบสอง ตุลานะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วเกมเปิดแล้วได้เลยนะ ฟังนะครับทุกคน มันจะได้วันที่ สิบสอง นะครับ ซึ่ง เวลา redeem เนี่ย redeem ได้ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกา ก็คือว่า ได้แค่เดือนเดียว ถ้าไม่เข้าเกมมารับหรือซื้อเกมมารับเนี่ย ก็อดแค่นั้นเองนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วก็เห็นกันแล้วนะครับ อ่า นี่ สารได้ อี เอ เข้าไปดูต่อเลย ว่าไอ้ quest ที่มันส่งของไปเนี่ย ซึ่งสำคัญมากๆเนี่ย มันยังไงนะครับ มันยังไง ก็พาไปดูนะครับ พาไปดู อ่า โอเค ค้างครับ ของที่ผมขี้เกียจจะรับอะนะ มันก็เลยไปดองอยู่ตรงนี้นะครับ มาดู นะเดี๋ยวผมตอบคำถามนะบางทีเม้นต์กันมาตอนนี้ผมอัดคลิปก่อน เดี๋ยวผมไปอ่านทีหลัง แล้วก็เนี่ยครับ เขาก็แจก อี เอ็กซ์ พี มากมายนะทุกคนก็รับได้เลยนะครับ มันก็จะมี เอ่อ Player Pick มีของเป็น แปดสิบห้าคูณแปดสิบสี่คูณห้า แปดสิบห้าคูณสิบ นะครับ ซองมากมาย อ่านเอาเองได้นะครับ แปดสิบห้าบวก เอ่อ แปดสิบสองคูณสิบ แปดสิบสองบวก แปดสิบสี่คูณยี่สิบห้า เนี่ย ก็คือเล่นไปก็มีเปิดซองเล่นไปอะนะ ก็แน่นอนว่ามีนักเตะอยู่ในซองอยู่แล้วนะครับ แปดสิบสี่คูณสามสิบ เอ้ย แปดสิบห้าคูณยี่สิบห้า นะครับ Player Pick Futties นี่หาคริสเตียโน่ต่ออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วมาดูนักเตะแจกฟรีก็มีอีก เดี๋ยวไปดูพลังกันนะ อเล็กซิสซานเชสนะครับ ก็ มีมาโกอานาโตวิชสอดไส้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูพลังในฟุตบินกันนะครับ ก็เรียกว่าได้รับไปเลยแพ็คคู่นะครับ เล่น เก้า เกม ความยาก semi-pro หรือ Rival และ futchampions เล่นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้กองหน้าหน้าการ์ดเป็น เอส ที นะ ยิง ห้า เกมก็รับไปเลยครับ ความยากเดียวกัน แอสซิสต์ สามลูกด้วยลูกแทงนะครับ โดยมีมาโกอานาโตวิชอยู่ในทีมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นมาโกจ่ายนะ ก็คือเดี๋ยวทำเสร็จ สอง quest ก็มาทำ quest นี้ต่อแค่นั้นเองนะครับ เอามาโกไปเล่น ยิง สอง ลูกขึ้นไปเป็นจำนวน สาม เกมโดยใช้อานาโตวิชนี่ก็ไม่น่ายากอะไร เพราะมันใช้บอทได้นะครับ ชนะ เจ็ด เกมโดยมีมาโกอานาโตวิชอยู่ในทีม ไม่มีปัญหาหรอก รับไปเลยเล็กซิสซานเชส แล้วก็นี่ครับ Pre-Season Daily Login นะนะ ก็ อืม อันเนี้ย ทำไปนะครับ ทำไป มัน ไม่ได้ส่งซองไปภาคหน้านะ มันได้ซองตอนนี้แค่เขาแจกกันโท่งๆ อี เอ็กซ์ พี มันได้ง่ายนะ แค่ไปเลยเลือก login อันเนี้ย ผมอ่านแล้ว ไม่ได้มีแจกอะไร Join the Club อันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้ อันเนี้ยส่งแพ็คไปด้านหน้าเห็นไหม ด้านบนมีบอกเห็นไหมว่า สามแลโกในแต่ละลีกจะถูกส่งไปให้คุณใน Ultimate Team ภาคหน้า มีคนถามมาว่า แล้วสมัยดีใหม่ไม่ได้ไหม มันจะไปได้ได้ยังไงล่ะ มันก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันต้อง ไอ ดี ไอ ดี เก่าได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็เนี่ย ไม่ว่าทุกคนจะทำ quest ไหนเสร็จนะครับ ยิง สี่ เกมนะครับ ด้วยผู้เล่นพรีเมียร์ลีก เจ็ด คน ผู้เล่นลีกไหน เจ็ด คนก็คือจะได้ซองของอันนั้นไปนะครับ ซึ่งก็ต้องทำให้เสร็จให้หมดนะ ทุก quest ถึงจะได้รับซองส่งไปภาคหน้านะครับ New Era อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น quest ส่งของไปภาคหน้านะครับ New Era เนี่ย โดยไปทำ เอส บี ซี New Era ให้เสร็จ สาม ครั้งรับไปเลยง่ายๆนะครับ ง่ายๆแล้ว แปดสิบห้าคูณสิบ อีก ก็คือหวานๆอยู่แล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นแบบว่าแจก อี เอ็กซ์ พี คือคุณเล่นโหมดอะไรก็ได้เลยครับ ยิงเอยสามตา อันนี้ก็คือแจกโท่งๆไม่มีอะไรนะครับ อ่า โอเค โดนัลด์เลิฟ อันนี้อันเก่านะครับ ก็มีนักเตะเดี๋ยวไปดูในส่วนของฟุตบินเพิ่มนะ ผมก็พยายามอัดคลิปให้รัดกุมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าในไลฟ์อ่ะผมก็พยายามทำช่วงนี้ก็ไลฟ์สั้นๆแล้วนะ เพื่อจะได้ให้ดูย้อนกันได้ง่ายๆนะครับ เมื่อวานมีริคาโดคาวาโยมาเดี๋ยวผมดูในฟุตบินพร้อมทุกคนทีเดียว แต่นี่ก่อน Daily Login Pre-Season มันรับ อี เอ็กซ์ พี รับซองให้ทุกคนได้เปิดนู่นนี่นั่นลองตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือน Daily Login นั่นแหละ สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็ไม่มีอะไรครับ หยอดนักเตะกากลงไปหนึ่งใบปุ๊บ เสร็จทำงี้ทุกวันนะครับ ก็หวานๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทุกคนก็รู้ว่าต้องทำไงนะครับ ไม่มีอะไรได้ อี เอ็กซ์ พี ทีละพันละพันนะครับ ง่ายมาก แล้วก็มีนักเตะใหม่มาคนหนึ่งเป็นเทียรี่อองลี เวอร์ชั่นปกนะครับ เท้าห้า skill ห้าเท้าขวานี่แหละ ของที่เรารอคอย เพราะว่าแฟนอาร์เซนอลก็ต้องไปเล่นอองลีเท้าซ้ายกันมาพักหนึ่ง ถ้าเผื่อแบบเติมอะนะ ตัวเนี้ย เก้าเก้าหมดทั้งยิงทั้งวิ่งทั้งเลี้ยงนะครับ strength เก้าสองนี้ ถามว่าแล้วมันจะใส่อะไรพี่ ใส่อะไรก็ใส่นะครับ ใส่อะไรก็ใส่ ก็คือมันเต็มหมดแล้วนะครับ ใส่ basic ก็ได้นะ ใส่ เอ่อ ใส่อะไรก็ใส่อะนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วมันเก่งอยู่แล้ว โดยมี skill ยิงครบหมดอะนะ ใช่ไหมเออ แล้วก็มี power free kick ด้วยนะครับ power free kick ก็ เก้าสิบสี่ ก็จับจ้าบนะ ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็ต้องทำให้เสร็จๆอะนะ เพราะว่ามันเป็นอองลีที่ไม่มีเก่งกว่านี้แล้วนะครับ เก่งกว่านี้ไม่มีแล้ว แล้วมีคนถามว่าย้ายจาก พี ซี ไป Play ได้ไหม ไม่ ไม่ได้อยู่แล้วครับ ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องเป็น ไอ ดี เดิม แพลตฟอร์มเดิมครับ Daily Login มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรือเปล่าอ๋อนี่ผมว่าผมไม่ได้ไลฟ์นะ ถ้ามีถ้ามีมาตั้งแต่เมื่อวานไงก็ขออภัยด้วยนะครับ Daily Login นะ อ่ะไปประวัติให้ฟังครับเทียรี่อองลีนะครับ เป็นเวอร์ชัน Cover Star ปี สองพันสอง แล้วก็ สองพันสี่ นะครับ เป็น ฟีฟ่า สองพันสอง กับ สองพันสี่ อองลีเนี่ย ก็ตอนนั้นก็ฟอร์มจัดเลยนะ พาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันหนึ่ง สองพันสิบ สองพันสอง อะนะ ก็เรียกว่ายังเป็นซีซั่น ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ก็ยังแจ่มเป็นแบบไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีก ก็ทุกคนก็คงจำกันได้ดีนะ ก็เรียกว่าไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วนะ องลีผมไม่ได้ต้องสาธยายอะไรมากครับ ก็คือของตึงอยู่แล้ว ค่าทำเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในฟุตบินกันนะ นั่นก็น่าจะแพง แต่ก็คือเหมือนจะไม่แพงมาก เรียกว่าใครเป็นสาวกปืนโตก็ควรทำไว้อะถูกไหม แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้มีเมสันเมาส์กับดีแคนไลท์ด้วยก็เรียกว่าจะหนักจะเต็มเอานักเตะมาให้ทุกคนได้ลองเล่นกัน หรือว่าเล่นทีมที่เป็นเมสันเมาส์เวอร์ชันแมนยูกันด้วยนะ หรือดีแคนไลท์เวอร์ชันอาร์เซนอลนะครับ เรียกว่าลองเชิงไปก่อนนะ เผื่อว่าภาคหน้าเนี่ย ทุกคนจะได้แบบว่าเฮ้ย ชินกับดีแคนไลท์ใช่ป่ะ เดี๋ยวมันมันอาจจะอ่อนช่วงต้นภาค แต่ว่าเดี๋ยวการ์ดพิเศษมาแฟนอาร์เซนอลก็ชื่นมื่นนะครับ ก็ได้เล่นเพราะว่าในเกมมันก็เก่งอยู่ โดยอันนี้เนี่ยผมขออธิบายสำหรับคนที่เพิ่งมาดูก่อนนะว่าดีแคนไลท์กับเมสันเมาส์เนี่ยมันเป็นในส่วนการ์ดโชว์ดาวนะ ก็คือเป็นการ์ดแทงบอลนั่นเอง แปลว่าเดี๋ยวแมนยูเตะกับอาร์เซนอลเมื่อไหร่เนี่ย ก็เตรียมตัวได้เลยครับ ถ้าเสมอเนี่ยบวกหนึ่ง ถ้าชนะเนี่ยบวกสอง ใครจะเป็นพลังเก้าเก้าก็อยู่ที่ว่าใครจะชนะนะครับ ก็ ถ้าใครเป็นแฟนของทั้งสองทีมแบบว่าชอบนักเตะทั้งสองคนนี้ก็จัดนะครับ บางทีแฟนเชลซีอาจจะอยากจัดเมสันเมาส์เก็บไว้หรืออะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ เชียร์ทีมไหนก็จัดทีมนั้นนะเมสันเมาส์กับทางดีแคนไลท์ค่าทำมันไม่ได้แพงหรอกครับ เพราะว่า ทุกคนสามารถ loop ถูกไหมแล้วก็ทำนักเตะได้อยู่แล้วใช่ไหมผมไม่มี ผมไม่เห็นว่าทุกคนจะไม่คุ้มตรงไหนนะครับถ้าอยากเล่นตัวที่ชอบเนี่ยดีแคนไลท์นี่ใช้ quest เดียวเลย ใช้แค่โอ้โหเก้าสิบเอ็ดนะครับ เมสันเมาส์จะสอง quest เดี๋ยวไปดูราคาที่หลังมาดูพลังกันก่อนนะ ดีแคนไลท์มาในเท้าห้า skill สี่ work rate เป็น mid high ก็คือรับจ๋านั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าจะบวกอีกก็คือก็ไม่ไม่บวกก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่าถ้าบวกมันก็โหดหน่อยเพราะว่าตัวมันโหดหมดแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องสนพลังเกมรับถ้าบวกนะ ถ้าชนะนะ พลัง strength อะไรเก้าเก้าหมดก็ไป boost ยิงนะครับ แต่ไม่บวกผมว่าก็เล่นได้ครับ มี skill ยิง skill หม่งจบสกอร์ได้เท้าดีเล่นเซนเตอร์สลับกับ ฟันไดสลับกับอะไรมาเซนเตอร์ก็ได้หมดนะครับ ก็คือพลังหน้าการ์ด อะไรต่ออะไรดีหมด ส่วนเมสันเมาส์นะครับ work rate high high เป็น box to box แน่นอนแล้วล่ะ แต่ว่าพลัง defense น้อยไปนิดนึงก็ อาจจะไม่จ้าบเท่าไหร่นะครับ เท้าสี่ skill move ห้าก็ มี skill ยิงครบเลยนะครับ เสียง defense มันน้อยไปนิดนึงอ่ะต้องไปเล่นตัวรุก ถ้าเล่นตัวรุกผมไม่ติดอะไรเลยนะครับ แต่ผมว่ามันก็แอบไม่ค่อยดีครับ เพราะ strength น้อยแล้วก็ defense น้อย กลางรุกก็ถ้าจะเล่นกลางรุกเขาก็นิยมเอาหน้าเอาปีกอะไรไปเล่นมากกว่าสำหรับผมก็คือแบบว่าไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่า ถ้าอยากจะทำก็เอาเลยครับ ทุกคนลุยนะครับ อองลีนี่น่าทำอยู่แล้วทำตัวยืมมาลองหน่อยก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าพลังตัวใหม่ๆเนี่ย ใส่เคมีอะไรดี อองลงอองลีลองเทียบกันดูดู status ดู ไอ จี ไอ จี เอส ดูอะไรกันนะครับ ก็ วันสบายๆทุกคนมันไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมายหรอกครับ ก็เป็นเรื่องหลักๆก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องของในส่วนของ เรียกว่าอะไรอ่ะ ส่งของไปภาคหน้านี่แหละ ห้ามพลาดนะครับ ผมแปลไว้ให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ใครเปิดไลฟ์ย้อนหลังหรือใครดูคลิปก็น่าจะ เรียกว่า เอ่อได้รับข่าวสารครบถ้วนนะครับ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในฟุตบินแล้วกัน นะส่วนเม้นต์ในแชทเดี๋ยวผมอ่านนะครับ ไม่ได้อ่านครบทุกเม้นต์นะ มา มีดีแค่ไลท์เมสันเมาส์อเล็กซิสซันเชสอนาโตวิดแล้วก็เดี๋ยวผมดูในส่วนของ เอ่อ คาวาโยให้ด้วยนะ เพราะเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะ พรุ่งนี้ก็พักไลฟ์นะครับ ไม่ไปดูบอลกันตามปกติ แล้วก็ อัปเดตมันไม่เยอะนะครับช่วงนี้อ่ะ คาวาโยนะครับคาวาโยนี่ห้าแสนเลยนะ แต่ว่ามัน เรียกว่าไงเดียผมจะให้เป็นตัวเกือบ tier แข่งเลยก็ได้ในช่วงแรกๆนู่นนะ พวกที่เขาจำกัด rate จำกัดอะไรเงี้ยก็หลายคนได้หยิบยื่นเอามาลองใช้คาวาโยนะครับ อืม แล้วอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันเท้าห้าด้วย ก็ มันสำหรับคนที่ชอบเล่นเอ่อ work rate แนวแนวแบบไม่เติมเลยอ่ะแบบเซนเตอร์แนวถอยดักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อ่า ทำกันได้นะมันเก่งอยู่แล้ว เอ ไอ มันดีเนี่ย เก้าเก้า หมดทุกอย่างก็คือพลังเกมรับก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะครับ ถ้าถามว่าใส่อะไรดีก็ ก็คือแล้วแต่เลยดีกว่านะครับ แล้วแต่เลยดีกว่า ผมว่า เอ่อก็คงจะใส่ฮอกเอา strength ก็ได้ ไม่ใช่สมอเอา strength เยอะๆนะ บางคนบอกเฮ้ยพี่ defense มันเต็มแล้วก็ไม่งั้นจะใส่อะไรอ่ะจะไปใส่ engine เหรอถูกไหม คนมันก็จะใส่อังสมอเห็นไหมครับเออใส่สมอกันหมดแหละเอา strength เยอะๆนะครับ อ่ะเทียรี่อองลีราคาย่อมเยามากราคาแปดแสนไม่มีถูกคุ้มขนาดนี้แล้วนะครับ คือก็เข้าใจแล้วมันเวลามันมาถึงจุดในจุดที่ควรจะได้เล่นง่ายๆแล้วนะครับเท้าห้า skill ห้ามี skill trade ยาวเป็นหางว่าวนะครับ จะเลี้ยงเร็วจะจ่ายดีจะหม่งจะยิงจะปั่นจะไขว้จะจักรยานอากาศชิปอะไรมีหมดอะนะถ้าอยากจะเล่นอองลีเวอร์ชันที่เก่งที่สุดก็จัดเลยฮะ แม้ว่าตัวจะขี่คอตายแล้วก็ตามแต่จัดได้เลยครับเก่งอยู่แล้วเต็มหมดแล้วเนี่ยถามใส่อะไรดี ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะใส่อะไรก็ใส่นะครับ ใส่อะไรก็เก่งเอางี้ดีกว่า status ที่มันจำเป็นมันมีหมดแล้วนะครับผม engine ก็ได้สมอฮอกก็ไม่รู้จะใส่ทำไมถูกไหม ใส่สมอเอา strength เต็มก็ดี นะใส่ basic ก็ได้ถั่วๆไปแล้วแต่เลยครับมันเก่งอยู่แล้วนะครับอนาโตวิดเท้าห้า skill สี่นะอีบาก็ไม่มาทีก็เล่นอนาโตวิดไปก่อนก็ได้นะครับสูงเหมือนกันนะครับ ต้องไปยิงทำ quest ด้วยนะอันนี้ยิงกันมันเต็มหมดแล้ว strength เต็มแล้วเนี่ย ก็คงจะเหลือเคมีเพียงแค่ว่าตรงๆก็เหลืออันเดียวอ่ะถูกไหม engine อย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นจะใส่อะไรอ่ะถูกไหมนี่ใส่ basic กันอีกก็แล้วแต่นะครับอเล็กซิสซันเชสเท้าสี่ skill ห้าเนี่ยพอแจกฟรีก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อย boost status ให้มันแบบจับจ้าบนะอเล็กซิส strength เยอะแล้วก็ balance ดีก็ผมขอจิ้มในส่วนของฮอก ให้ยิงเต็มไปเลยแล้วก็วิ่งเร็วด้วยแต่ ใส่ basic ก็ได้เหมือนกัน นะแต่จะไม่เอาหรอกผมว่าจ่ายมันดีแล้วอ่ะก็ใส่ฮอกไปแล้วกันนะครับแต่ไม่ต้องใส่ฮอกก็ได้นะใส่ marksman ได้เหมือนกัน เมสันเมาส์ดูดิราคาอยู่ที่ แปดหมื่น กับแสนสองราคามันย่อมเยาอ่ะไม่ต้องมาทำเผื่ออัพหรอกครับ ทำไปเหอะอยากจะทำสองตัวแล้วเชียร์บอลหนุกๆใครชนะก็ตัวนั้นอัพ ก็ได้หมดถูกป่ะก็ได้หมด แล้วแต่เลยผมไม่ว่าอะไร สเต็งเออเขาเรียกว่าอะไร defense มันน้อยอ่ะผมว่ามันไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับอืมเนี่ยคน unlike เยอะเห็นไหมมัน boost พลังมาไม่จ้าบอ่ะ ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะนะ มันควรจะ boost ให้เยอะกว่านี้หน่อย defense เนี่ยควรจะขึ้นเลขแปดได้แล้วอะไรแบบเนี้ยก็ ต่อให้บวกสองผมว่าก็ยังไม่จ้าบเท่าไหร่แต่ก็แฟนแมนยูก็ทำไปนะเท้าสี่ skill ห้านะครับ ดีแค่ไลท์ราคาถูกอย่างกับแจกฟรีนะครับต่อให้ทำยังไงก็คุ้มเนี่ยเอาไปย่อยต่อก็คุ้ม นะราคานี้ defense อะไรเต็มหมดแล้วเนี่ยดูวิ่งก็เร็วนะครับใส่อะไรใส่ strength ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ เล่นเป็นแนว regista นะใส่ engine เนี่ยผมว่าสุด นะใส่ engine ไปเลยนะครับเอา vision เอาเลี้ยงเอาวิ่งนะครับแล้วก็ตัวหนาอยู่แล้วก็ เล่นได้สบายครับหรือจะ แล้วแต่นะจะใส่ hunter เอาไปยิงก็ได้แอบเติมไปยิงแบบแต่ก็หลังก็จะรั่วแบบที่ผมเล่นน่ะนะอย่าเลยนะครับ work rate รับก็เล่นรับเถอะนะ และเนี่ยครับคืออัปเดต ในส่วนของวันศุกร์นี้นะทุกคนเรียกว่า ก็ยังดีนะมีของส่งไปภาคหน้านะตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ย มันจะไม่มีส่งของไปภาคหน้าแล้วนะเพราะว่า มันเปลี่ยนชื่อเกมแต่ว่ามันมีอยู่ก็ถือว่าน่ายินดีนะครับน่ายินดีอ่ะ อัปเดตประมาณนี้เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ